เราลูกแกะครับ เคยท้อปะครับ สำหรับโตะ ก็นิดหน่อย เรื่องท้อมันก็ต้องมีบ้างเลย แต่โตก็จะมีวิธีที่ทำให้ความท้อนั้นเปลี่ยนเป็นความร้อนแรง ต้อง passion หรือไม่ก็มีไฟในการทำงานปะวะพ่อ ก็นั่นแหละครับ วันนี้โตะจะบอกวิธีแก้ท้อให้ในฉบับของโตะนะครับ จะเอาไปใช้ก็แล้วแต่นะครับ ข้อแรก คิดบวก ข้อแรกนี้โตะจะใช้ตอนที่โตะลงรูปวาดบางทีก็ไม่ค่อยมีคนมาเห็นนะเนาะ โตะจะคิดเสมอว่าแค่หนึ่งไลค์ดิฉันก็มีความสุขแล้วครับผม แต่ถ้ามีคนติดตามเยอะๆก็จะดีใจมากๆเลยนะคะ ก็สรุปถ้าเกิดแบบงานไม่เสร็จหรือผลงานไม่ค่อยดีหรืออะไรก็ตามอ่ะ คิดว่าเราคิดว่าแบบครั้งหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างคลิปที่โตะอัดลงทุกอาทิตย์อ่ะ โตะก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วช่วงนี้ก็มาหันมาเขียนสคริปต์แล้วนะครับ ก็ปกติไม่ได้เขียนสคริปต์อะ แต่บางทีก็ด้นสดบ้างเนาะ แล้วก็ต้องมาดูว่าควรพัฒนาตรงไหนอะไรยังไง อะไรแบบนี้นี่แหละ ก็พัฒนาจากที่โตะเรียนสาขานี้นั่นแหละนะ ข้อสอง ออกไปข้างนอก ใช่แล้วครับ ช่วงนี้โตะออกข้างนอกบ่อย ก็อย่างแรกเลยคือโตะมีเรียนไง แล้วก็มันก็จำเป็นอะ มันจำเป็นต้องออกอะครับ เพราะบางทีอะก็ออกไปซื้อของด้วย แต่ออกไปข้างนอกก็ดีตรงที่ว่าเราจะได้คิดไอเดียอะไรออกขึ้นมา เสร็จแล้วก็ลืม ก็จริงว่ะ เอาเป็นว่าถ้าออกไปข้างนอกก็อย่าลืมพกสมุดไม่ก็ปากกากันด้วยนะครับ เผื่อจะมีไอเดียอะไรออกมา อะไรเจ๋งๆอ่ะ ก็เขียนมันลงไป จะได้ไม่ลืม อย่าเป็นเหมือนโตะเลยนะ ออกไปข้างนอกแล้วไม่ได้อะไรเลย ก่อนที่จะจบคลิปนี้ และก่อนที่จะจากไป โตขอให้กำลังใจให้กับคนที่กำลังท้ออยู่นะครับ รวมถึงตัวกูด้วยเนี่ย อย่าให้ความท้อครอบงำจนกลายเป็นความเครียด ถ้าเราไม่พยายามให้มากพอ ก็ขอให้ความท้อที่มีอยู่ในใจหายไปซะนะเหล่าลูกแกะ จากใจจอมมารใต้พิภพผู้นี้ ไซโยนาระ